ย
ก็ไปแปรงฟันก่อนดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ
เราชอบแบบเนี้ยเราว่ามันเท่มากเลยอะ
เขาจะหนีแล้วนะ อืม
เราอยากเท่แบบนี้บ้าง
ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เขาง่วงแล้ว
<laughs>
เขาจะเป็นเด็กแล้ว
อะไรนะ
เขาจะเป็นเด็ก3 ขวบแล้วเขาง่วง
ถ้าเธอจากฉันไป
เขาเหงา
ร้องไปไงต่อ หัวแม่งรังแคเต็มเลย
ไม่ได้เจอแสงแดดเลยอะ
ถ้าเธอจากฉันต้องออกไปตากแดดบ้างเหมือนเขาออกไปฆ่าเชื้อโรค
ตอนกลางคืนแล้วเหรอ
ตอนกลางวันดิ รอ
แบบเขาง่วงแล้ว
ยิ่งห้ามยิ่งอยู่
เขา
ชื่อเพลง
ฮะ
เคยฟังเวทมนต์ไหม
ไม่เคยร้องสิ
หากว่าฉันมีเวทมนต์ จะเสกรถยนต์พิเศษไม่เคยฟังแล้วเรื่องแล้วท้องอ่ะ หยุดเวลาเอาไว้
ปวดท้อง
แค่นั้นแค่มีฉันและเธอเคียงกันและเป็นฝันอะไรฉันมันแค่เพียงไม่อยาก ให้คืนนี้ ผ่านพ้น
พี่ธนุ
เพราะว่าความจริงไม่มีทางใดที่ทำให้เธอ มาสนใจ ได้เพียงบอกรักเธอในฝัน เพียงเท่านี้ และคงมีเพียงแค่เพียงมนตรา ที่ทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจไม่เคยฟังจริงเหรอ
พอดีไม่เคยฟัง
เพราะคุณเก็บความลับได้ไหม
ของเราปะ
หากผมนั้นมีรัก จิ้มตาเลย
ของใครอะปาล์มแชร์
คือคุณนั่นเองตลอดมา ที่ตัวผมเองเฝ้าไฟ